โรงเรียนแสมขาววิทยาคารเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านแสมขาว หมู่สาม ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน สามร้อยสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน นำโดยนายวชิรวิทย์ เจาะแก้ว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแสมขาววิทยาคาร โรงเรียนแสมขาววิทยาคารได้มีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์ระดับ สอง ดาว โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้
ด้านที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมบริเวณภายในโรงเรียนให้มีความน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน จัดแยกห้องเรียนและอาคารต่างๆอย่างเป็นระบบ เน้นความสะอาดปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน ในแต่ละปีการศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการและกำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนานักเรียนด้านคุณธรรม โดยจัดทำโครงการอบรมพุทธธรรมนำชีวิต โครงการโรงเรียนดีวิถีพุทธ และโครงการส่งเสริมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการประเมินและสรุปโครงการเพื่อนำมาพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน แต่งกายดี วจีไพเราะ บ่มเพาะกตัญญู มีการมอบหมายหน้าที่ให้ครูประจำชั้น ดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมเชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ให้ผู้บริหารครูบุคลากรและนักเรียนปฏิบัติตาม
โรงเรียนมีการบูรณาการปลูกฝังคุณธรรมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยผ่านโครงงานหรือกิจกรรมตาม กิจกรรมห้องเรียนปฐมวัยสะอาดปราศจากเชื้อโรค ตามวิถีพอเพียงของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ซึ่งมุ่งเน้นปลูกฝังเรื่องความซื่อสัตย์ ความพอเพียง การมีทักษะชีวิต การประหยัดอดออม กิจกรรมโครงงานฝึกจิตพัฒนาปัญญามุ่งมั่นในการทำงานของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรมโครงงานมีวินัย ใส่ใจการเรียน เพียรทำดีของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กิจกรรมโครงงานปลูกฝังศีลธรรม ชวนกันเข้าวัดของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมโครงงานห้องเรียนน่าอยู่ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กิจกรรมโครงงานห้องเรียนพอเพียงสะอาด บรรยากาศดีของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า กิจกรรมโครงงานเรียนรู้อยู่บ้าน ต้านภัยโควิดของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กิจกรรมโครงงานห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ซึ่งมุ่งเน้นในเรื่องของการรักษาความสะอาด การรับผิดชอบต่อหน้าที่ และมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กิจกรรมโครงงานจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และกิจกรรมโครงงานยิ้มใสไหว้สวยด้วยคุณธรรม ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มุ่งเน้นปลูกฝังเรื่องกิริยามารยาท การดำเนินงานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนสอดแทรกเข้าไปในทุกกิจกรรมการเรียนการสอน มีการประเมินผลเมื่อสิ้นสุดโครงการโดยใช้การสังเกตนักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้น ปฏิบัติตามกฎระเบียบ มีความรับผิดชอบดีขึ้น มีการประชาสัมพันธ์ให้แก่ชุมชน โดยนำเสนอผ่านหน้าเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียน
ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารของโรงเรียนแสมขาววิทยาคาร เป็นผู้มีความรู้มีความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีการบริหารงานที่มุ่งมั่นและขับเคลื่อนโครงการ โดยการกำหนดนโยบายแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน มีการนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงานและนำไปปรับปรุงพัฒนางานอยู่เสมอ อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลา พูดจาสุภาพอ่อนหวาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมกับชุมชนมีวิถีชีวิตพอเพียงเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม
ด้านที่ สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนแสมขาววิทยาคาร มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการคัดเลือกครูแกนนำเพื่อเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ และนำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนครู มีการถ่ายทอดความรู้โดยการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นปลูกฝังคุณธรรมโดยบูรณาการในทุกรายวิชา พร้อมทั้งมีการจัดการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรมมีการจัดหาสื่อการสอน โดยสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้นักเรียนทุกคนเป็นผู้มีความรู้ มีความสามัคคี มีวินัยใจอาสา มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยผ่านโรงงานคุณธรรม มีการวัดและประเมินผลการดำเนินงานเพื่อนำไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการรายงานผลการจัดทำกิจกรรมเสนอต่อผู้บริหารเป็นระยะ มีการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายผลการจัดการเรียนการสอนในชุมชน โดยประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน มีการปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นแบบอย่างที่มีให้กับนักเรียนพร้อมทั้งได้รับการยอมรับ หรือได้รับรางวัลยกย่องจากองค์กรต่างๆ
ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนแสมขาววิทยาคาร มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปความรู้โครงงานคุณธรรม สามารถนำความรู้จากการทำโครงงานไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน พัฒนาตนเองและพัฒนาพฤติกรรมไปในทางบวก ให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ เช่น การรักษาความสะอาดของห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน รู้จักรักษาสมบัติสาธารณะ เห็นคุณค่าของสิ่งของ มีระเบียบวินัย รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง เป็นผู้มีมารยาทดี ยิ้มไว ทักทาย พูดจาสุภาพ มีน้ำใจต่อเพื่อนนักเรียนและครู รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้จักสามัคคี และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนมีการขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ มีการประพฤติปฏิบัติตนตามแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมเพิ่มขึ้นทุกปี โรงเรียนแสมขาววิทยาคาร จังหวัดฉะเชิงเทรา มีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนให้เป็นคนดีในสังคม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย รู้จักหน้าที่ของตนเอง มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น และเป็นผู้มีจิตสาธารณะ และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข